ไม่นะไม่
สรุป47หรือ45เนี่ย
47 47
อะไร
ไม่เชื่อ
อายุอย่างงั้นเหรอ โอ้อายุ47เหรอ
ไม่ใช่อายุ16
ไหนบอกเกิด45
ก็ผมชอบแกล้งไงใจว่าคุณชอบแกล้ง
เอาละครับตอนนี้เขากำลังโดนซักประวัติโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจคุณฟิล์มนะครับโอเคครับเราจะ
เอาเลยบอกเลยมา
ออกจากพื้นที่อันตรายตรงนี้เนื่องจากว่ากูรู้สึกกูไม่ปลอดภัยแล้วซะ
เอาเลย เฮ้ยหวัดดี สวัสดีสาวสวัสดี
เนี่ย
สวัสดี
ผมไปด้วย
ไอ้หนู
โรคจิตอะ
สวัสดี
มึงจะโม่สาวทั้งเซิร์ฟไม่ได้นะฮัลโหล
เจอสารผมรังเกียจ
มึงจะโม่สาวทั้งเซิร์ฟไม่ได้นะฮะ
ไงน้องสวัสดี ไงน้องว่าไงอะ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดี
เป็นคนอย่างนี้เองเหรอเนี่ย
อะไรอะเอา ผมคนชอบแกล้งคนนะผมเขาจะ
โอ้จบแล้ว
ผมคน
ชิมึง
ผมชอบปั่นคนละโอ้ยเลิกคบเลยวะเอาจบแล้ว
โอ้ โอ้ จบเลย
ยังไม่พูดอะไรเลยอย่ามาโน
อย่างชอบเลยวะ เอาอวตารเองไม่เห็นไม่ได้เปิดไว้ไม่ได้เปิดไว้ คุณดีโก้แหลกอะ เหนื่อยเลยวะตึงเหนื่อยยิ่งผ่านเลย เหนื่อยวะ ตึงเหนื่อยยิ่งผ่านเลยเว้ย
ให้ผมไป
โคตรเหนื่อย ไปเลยเหรอวะ
ล่าพยานมาแล้วพยานอะเอามา
ไปเลยเหรอ ไปไหนอะไปไหนอะไปไหนอะ
ใส่จมูกนี้แล้วมันดูโรคจิตขึ้นกว่าเดิมเลยอะ
ไปด้วยดิ ไปด้วยดิ
เอาพยานไหมครับผมมีพยานนะครับ
ไหนพยานไหนอะไหนพยาน
ไม่มีพยานนะ ผม
คุณ